วรรณกรรมท้องถิ่นไทย ราชบัณฑิตยสถาน เสนอ วรรณกรรมท้องถิ่นไทย เรื่อง สุภาษิต108 วรรณกรรมท้องถิ่นภาคใต้ที่สะท้อนค่านิยมทางจริยธรรมในวิถีชีวิตและสังคม ดำเนินรายการโดย ยาดาอารัมพี และจิราพร สุวรรณวาจกกสิกิจ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่วรรณกรรมท้องถิ่นไทยภาคใต้ เรื่องสุภาษิต108 วันนี้นำเสนอบทที่3ค่ะ
เศรษฐี ย่อมตกช้าง เหล่าขุนนางย่อมตกไพร่ ผู้ดี ตกต่ำใต้ ลูกข้าไซ มักได้ดี
วรรณกรรมสุภาษิต108ที่ท่านผู้ฟังได้ฟังไปเมื่อสักครู่นั้น แต่งด้วยคำประพันธ์กับยานี11นะคะ คณะกรรมการจัดทำพจนานุกรมศัพท์วรรณกรรมท้องถิ่นไทยภาคใต้ถอดความเป็นร้อยแก้วว่าเศรษฐีอาจตกจากช้างคือยากจนลงได้ ขุนนางก็อาจตกต่ำลงเป็นไพร่ได้ แม้ผู้ที่เกิดในตระกูลสูงก็อาจจะตกต่ำได้เช่นกัน ในขณะที่ลูกของเบ่าไพร่ก็อาจจะได้ดี สำหรับคำประพันธ์นี้นะคะก็มีคำศัพท์ที่น่าสนใจอยู่หลายคำค่ะได้แก่คำว่าตกช้างตกไพร่ผู้ดีและคำว่าข้า คำว่าตกช้างนั้นในวรรคแรกกล่าวไว้ว่าเศรษฐีย่อมตกช้างตกจากช้างในที่นี้หมายถึงยากจนนะคะ ส่วนคำว่าช้างคำเดียวนั้นจะหมายถึงสิ่งที่ปลูกสร้างขนาดใหญ่สำหรับเก็บข้าวเปลือกหรือเกลือเป็นต้น ในที่นี้ก็หมายถึงทรัพย์สินหรือความร่ำรวยนั่นเองค่ะ มาถึงในวรรคถัดไปกล่าวว่าเหล่าขุนนางย่อมตกไพร่ คำว่าขุนนางในวรรคนี้หมายถึงผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์นั่นเอง และคำว่า ผู้ดีในวรรคถัดไปนะคะผู้ดีตกต่ำใต้ผู้ดีในที่นี้หมายถึงคนที่เกิดในตระกูลสูง และลูกข้าไซมักได้ดีคำว่าข้าในที่นี้สะกดด้วยขอไข่ค่ะขอไข่ไม้โทสระอาข้าก็คือบ่าวไพร่คนรับใช้นั่นเอง คำว่าตกไพร่นะคะเหล่าขุนนางย่อมตกไพร่ตกไพร่คำนี้จะหมายถึงตกลงมาเป็นไพร่ ฟังอีกครั้งนะคะ
เศรษฐี ย่อมตกช้าง เหล่าขุนนางย่อมตกไพร่ ผู้ดี ตกต่ำใต้ ลูกข้าไซ มักได้ดี
และนั่นคือวรรณกรรมท้องถิ่นไทยภาคใต้เรื่องสุภาษิต108บทที่3ซึ่งมีสาระสำคัญคือ ความเปลี่ยนแปลงในสถานภาพของชีวิตย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ ขอเชิญร่วมสนุกตอบคำถามกับรายการวรรณกรรมท้องถิ่นไทยค่ะคำถามประจำวันนี้ถามว่าคำว่าฉางหมายถึงอะไรคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะคำว่าฉางหมายถึงอะไรคะ ถ้าท่านผู้ฟังทราบคำตอบส่งไปรษณียบัตรมานะคะส่งมาที่ตู้ปน1065ปนฝเกษตรศาสตร์กรุงเทพ10903ทางรายการมีของชำร่วยจะมอบให้ผู้ที่ตอบถูกนะคะและพบกันวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
วรรณกรรมท้องถิ่นไทย รายการส่งเสริมคุณค่าทางวัฒนธรรมของไทย โดยราชบัณฑิตยสถาน โทร 02 356 0466 ถึง 70 www.royin.go.th